สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่ที่ครัววันดีนะคะ เป็นอาหารพื้นเมืองนะคะ ที่จังหวัดลำพูนนะคะ ที่นี่ก็คือมีอาหารประจำภาคเหนือเนาะอาหารพื้นเมืองนี่รสชาติดีเด็ดมากๆค่ะ แนะนำเลยค่ะ เมนูของเด็กๆก็จะเป็นไข่เจียวหมูสับนะคะ แล้วก็ไก่ทอดนะคะ แล้วก็ข้าวเหนียวที่ลูกสาวชอบค่ะ ลูกสาวนี่ชอบข้าวเหนียวมาก ใช่ไหม มาละคั่วเห็ดถอบเมนูโปรดแม่ใหม่ก็มา ว้าวมาป๊าป๊ากินเลย อืม รสชาติ โอเค
Okay.
เมนูนี้คือ แกงผักเชียงดาใส่ไข่มดแดงนะคะ
นำเด็กทารกไปไว้ยังหอคอย
โอ้เด็ดมากๆเลย
หอคอยสีทอง
แซ่บเป็นไงบ้าง
อ่าดูดใหม่ดูดมา
ไปดูไปดูมาอีกรอบดูมาอีกรอบ มาดูไปดูไปดูไป
หลังจากปีนขึ้นกำแพงโลหะ แต่ราพันเซลไม่อยู่ ราพันเซลตัดผมของเธอและแขวนติดไว้กับแผ่นโลหะ เธอและเจ้าชายก็ใช้เรือนผมนี้ในการ
อร่อย อร่อย เกลี้ยงครับเกลี้ยง